ก็ขอกราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมและรีบายเกมแคตเตอร์อยู่กับช่องรีวายเกม channel วันนี้เราจะมา cast เกม Minecraft อีกเช่นเคยนะผมเกมโปรดของเรานั่นเองโอ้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 เอ้ยครับผมช่างมันปล่อยมันไปนะก็เราจะมาทำการวันนี้ผมจะมาสอนทำระเบิดนิวเคลียร์ปรมาณูได้เลยครับผมจะใช้ add-on หรือไม่ใช้ก็ได้ได้ครับผมแต่ผมจะใช้ add-on นะครับผมโอเคนะ นะผม skin มันก็คือ skin แสนนั่นเองครับผม add-on อุปกรณ์กับ add-on ที่เราต้องใช้นะ add-on ที่เราต้องใช้ก็คือ add-on นี้นั่นเองครับผม add-on นิวเคลียร์ได้ครับผมหาโหลดได้ตามทั่วไปครับผม เดี๋ยวคลาสสิก และคลาสสิกได้ถูกแล้ว แป๊บนึง <laughs> ยุ่งยากนิดนึงโอเคนะ ส่วนอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็คือ command block นะลืมอีกอย่างคือครับผมแป้นเหยียบนะ แป้นเหยียบ command block นิวเคลียร์แล้วก็ไฟแช็กครับผมส่วน creeper นี่ไม่ต้องนะส่วน creeper นิวเคลียร์นี่ผมก็ไม่รู้จักมันเนี่ยก็แล้วแต่ท่านเลย ก็ creeper คล้ายๆชา creeper เนี่ยระเบิดพอๆกัน นะ ก็รุนแรงนะ creeper นี่ นะส่วน skin ของ creeper นิวเคลียร์ ไม่เท่าไหร่ช่างมัน ระเบิดแรงอยู่เลยนะลองอีกที อยู่ใกล้ๆไปเลย อ้วก สัตว์ที่กระต่ายโอเคครับผมเราจะมาเริ่มกันตรงนี้นะก่อนอื่นผมจะให้ดู ความแรงของนิวเคลียร์ธรรมดาก่อนนะ โอเคนะ ใช้ในจุด โอเคครับผมแต่มันต้องรอชาร์จสักเล็กน้อยนะถึงมันจะระเบิดได้ โอเค ผมถือนี่รอ แล้วครั้งนี้ผมจะ ว่าจะจัด challenge แบบเอาตัวของอะไรตัวเองหรืออย่างอื่นไปปะทะกับนิวเคลียร์คล้ายๆที่พี่คนหนึ่งเขาทำนะแต่ของผมจะเอาในโทรศัพท์เป็น add-on นะ <laughs> ก็น่าจะสนุกนะเห็นพี่เขาทำแล้วพี่เขาทำสนุกนะก็ขอยืมหน่อยนะ <laughs> โอเคนะ พี่ชื่ออะไรนะลืมไปแล้วนะแต่มุกเยอะนี่ผมระเบิด นะค่อนข้างรุนแรงมากเลยนะดูดูดู นะโอเคนะแล้วรอบนี้เราจะมาทำระเบิด ultimate นิวเคลียร์นี่ครับผมแต่ถ้าผมจะสู้ผมขอลูกเดียวนะ ultimate นิวเคลียร์มันแบบ ผมนี่แหลกเลยอะ ให้วาง command block ล้อมกันแบบนี้นะส่วนแป้นเหยียบไปข้างในนี่ครับผม กดที่ command block พิมพ์เข้าไปครับผม summon นี่ TNT แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น replay ครับผม นี่แล้วเราก็จะได้ command block สีฟ้านะทำพิมพ์ใส่นี่ไปเลยครับผมใครพิมพ์ไม่ทันก็ stop ดูได้นะครับเพราะผมต้องพิมพ์เยอะอยู่แล้วนะ จับ อีกอัน ฮึบ แต่ผมขอแนะนำนะ อันนี้อย่าไปใช้แบบเพื่อเสก monster นะ มันจะเสกมาไม่มีหยุดเลยอะมันคือ replay จะทำใหม่เรื่อยๆนะ summon TNT พิมพ์ถูกใช่ไหมโอเค ผมลืมอะไรนิดนึงนะไม่เป็นไร ที่แล้วเราไม่ต้องใส่ slash ก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านจะสะดวก จะใส่ slash ไม่ใส่ก็ได้นะ นี่อ่ะ เจ็บโอเคนะ ก็เสร็จแล้วนะ เสร็จยังไงครับ ดูแบบลงไปเหยียบเลย แล้วก็ออกมา นี่ครับผม เราก็จะได้ซูเปอร์นิวเคลียร์ พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยว lag เดี๋ยว lag <laughs> ผมว่าเครื่องผมไปก่อนแน่นอนนะผม เราก็มาดูกันนะ รับรอง พวกเอ็งไม่รอดแน่ รีบหนีไปให้ไกลเลย ยังไงเอ็ด ไปซะไป ชิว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 ไป จะวิ่งเข้าไปทำไมเนี่ย ผมไม่รับประกันความ ผมกด shift แล้วนะ ผมตายแน่นอนนะผม ถ้า ไม่แน่ใจเอือกเอาละ กระเด็นแบบ เครื่องผมเกือบไปละ <laughs> โคตรรุนแรงอ่ะ เห็นไหมยัง lag อยู่ยัง lag อยู่ แล้วมันจะกระเด็นไอ้พวก TNT พวกนี้ไปเดี๋ยวเห็นไหม แล้วมันก็จะทำต่อ แล้วมันก็ <laughs> โอ้โห What the fuck is cheese แบบว่านี่ผมศูนย์กลางของมัน เหือก เดี๋ยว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  หมูตายแล้ว นี่ครับผม โอ้โห โคตรรุนแรงอ่ะ อือหือ เล่นซะขนาดนี้ โอ้โห ไอเชฟ <laughs> อยู่ไหนเนี่ย หลงแล้วมั้งเนี่ย ระเบิดโคตรรุนแรงเลยครับ เห็นไหม โคตรแรงเลย โอ้โห ยังไม่หมด ยังไม่หมด เห็นไหมครับ อานุภาพของมัน แรงสูงขนาดไหน เอือก เอาอีกแล้ว ผมจะไม่รอดเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาศูนย์กลางมันก่อน ไม่อยู่ผมศูนย์กลางมันคือตรง command block ตรงนี้นะ มีเยอะผม โลก ทวีปทั้งทวีปหายไปทั้งทวีปเลยนะเห็นไหมหายไปทั้งทวีปเลย ยังไม่หมดนะยังเหลืออีกหลายลูกเลยเห็นไหมครับเนี่ย ทวีปทั้งทวีปยังก็จะหายไปเลย ขนาดนี้ยังไม่หมดเลยนะ เห็นไหมเห็นไหม ยังไม่หมดเลยหายไปทั้งทวีปเลยเห็นไหม โอเคนะเราก็ไปที่อื่นกันบ้างนะ โอเคไปกัน กระเด็นมาโคตรไกลเลยนะมึง ผมก็ไปที่อื่น ไปไกลๆโอเคครับผมต่อไป ผมจะใส่ชุดเกราะด้วยครับผมชุดเกราะทองนะ จะใส่ชุดเกราะทอง แจ๊บให้เข้ากับสถานการณ์นะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ มันจะลง skin ของ texture pack ชุดเกราะทองมาด้วยนี่ครับผม นั่นก็คือแบบนี้นี่เองครับผม นี่ นี่ โอเคนะ เราก็มาลุยกันเลยนะ เราก็จะมาลุ้นกันเลย หนึ่งลูก หนึ่งลูกนะ <laughs> นะ โอเคนะ เราไม่เห็นกันเต็มตานะ part นี้เอาไว้แค่นี้นะ เจอกัน part หน้า สวัสดีครับผม แต่ก่อนจะจากกันไปก็มาลุ้นกันนะ คุณคิดว่าใครจะชนะ ผมกับ TNT เดี๋ยว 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 เท่าที่รู้ slash game mode 1 เอา game mode 1 อยู่ <laughs> ต้อง game mode 0 slash game mode S ไป โอเค game mode 0 ละ โอเคนะ goodbye ทุกท่าน เตอเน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 อ ใครจะชนะผม คุณคิดว่าใครจะชนะนะ ระหว่าง TNT กำลังชนะ ชวนเพื่อนมาดูด้วยนะ ก่อนแล้ว stop ไว้แล้วชวนเพื่อนมาดูด้วย แล้วก็ถามว่าใครจะชนะนะ เออ ดึบเก้าดึบเด้าดึบ เออ เด้าเดิบเด้าเดิบเด้าเดิบนะ เออ เล่นที่อะไรของกูเนี่ย นะ ก็ให้ไปดูนะ ก็ชวนเพื่อนมาดูด้วยว่าใครจะชนะนะ ก็ทายกันนะ ถ้าทายเหมือนกันก็ไม่รู้แล้วนะ แต่เอาแล้ว นี่ครับผม ชนะ ผมชนะ วู้ฮู้ ดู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  ดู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  ดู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  ผมสักอย่างครับผม รีบเก็บขาเตอร์ผมที่ผมรอดมาได้ก็บอกไอ้เครื่องรางเมื่อกี้แหละ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ ไอ้เครื่องรางตะกี้มันมีผลในการที่ แบบว่าอะไร มีผลแบบว่าในการที่ถ้าเราตายอ่ะ มันจะทำการคืนชีพเราหนึ่งครั้ง โดยที่จะมียาฮิวกับยากันไฟให้นะ ทำให้ผมสามารถรอดมาได้ ผมก็เลยรู้เลยนะว่าสองลูกผมตายแน่นอนนะ <laughs> แต่ยังไงก็นี่ก็รอดมาได้แล้ว part นี้ก็ไว้แค่นี้ เจอกัน part หน้า สวัสดีครับผม เด้าเดิบเด้าเดิบ